รวมสุดยอดเทคนิคการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าลดริ้วรอยค่ะ ศาสตร์แรกที่ธัญใช้เนี่ยก็คือศาสตร์ของการกดจุดจากประเทศญี่ปุ่น ศาสตร์ที่ 2 เลยค่ะ ก็คือการเดนน้ำเหลือง ศาสตร์ที่ 3 เลยค่ะ ก็คือศาสตร์การกัวซาจากประเทศจีน ธัญจะประยุกต์โดยการใช้มือนะคะ เวลาที่บอกลูกศิษย์ก็จะเหมือนกับการบี้มดค่ะ เห็นไหมคะ1 2 3 ขยับ 1 2 3 ขยับ 1 2 3 ขยับ และหลังจากนั้นเราจะมีการเดนน้ำเหลืองเข้ามาควบคู่ด้วยค่ะ ซึ่งทั้งการกัวซาและทั้งเดนน้ำเหลืองมาผสมผสานกันเนี่ยจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้อย่างดีนะคะ ศาสตร์ที่ 4 เลยค่ะ คือการเหลาหน้าจากประเทศเกาหลีนะคะ แต่ธัญเอาท่ามาประยุกต์นะคะ เป็นการใช้มือของเราเนี่ยในการที่เหลาหน้า ท่านี้เนี่ยจะเก็บ curve เก็บกรอบหน้าได้อย่างดีมากๆเลย ศาสตร์ที่ 5 คือการนวดอายุรเวทของไทยเรา เวลาที่เราเนี่ยนวดยกกระชับปรับรูปหน้าลดริ้วรอยเสร็จแล้ว เราก็จะมีการนวดผ่อนคลายให้กับลูกค้านะคะ นี่คือ 5 ศาสตร์สุดยอดของโลกที่ธัญนำมารวมกันนะคะ แล้วเลือกเฉพาะท่านวดที่นวดและเห็นผลลัพธ์เพื่อนๆลองไปทำดูกันนะคะ อยากเรียนรู้เทคนิค 5 ศาสตร์นี้ไปด้วยกันมาเรียนที่ธัญญาณีค่ะ มาเจอกับธัญนะคะ และเจอกันค่ะที่ธัญญาณีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ